มนุษย์สรรหาวิธีการมากมายเพื่อมาปิดบังความลับ และหนึ่งในนั้นก็คือวิธีการเข้ารหัสที่หวังกันว่าจะไม่มีผู้ใดถอดความมันได้ และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 รหัสลับที่ยังไขปริศนาไม่ได้ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 รหัสลับดากาเปเยฟ เริ่มต้นกันที่รหัสลับดากาเปเยฟที่ปรากฏอยู่ในหนังสือ Code and Cipher แต่งโดยอเล็กซานเดอร์ดากาเปเยฟที่ตีพิมพ์มาไว้ในปี 1939 โดยเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับหลักการถอดรหัสลับต่างๆ ซึ่งเขาก็ได้ใส่รหัสลับชุดนี้เอาไว้ในส่วนท้ายของเล่มเหมือนเป็นแบบฝึกหัดที่เอาไว้ท้าทายคนที่อ่านหนังสือจบและอยากให้พวกเขาลองถอดรหัสลับนี้ดู แต่ถ้าว่าไปไปมาๆก็กลายเป็นว่าไม่มีใครสามารถถอดรหัสลับที่ว่านี้ได้ และยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในภายหลังแม้แต่ตัวของนายอเล็กซานเดอร์ดากาเปเยฟก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาเองก็ลืมวิธีการถอดรหัสลับที่ว่านี้ไปแล้ว อันดับที่ 9 รหัสลับคริปโตส คริปโตสคือประติมากรรมที่สร้างขึ้นมาจากแผ่นทองแดง ตั้งอยู่ที่สำนักงานของ CIA ในรัฐเวอร์จิเนีย โดยที่มาของมันนั้นเกิดจากการที่ CIA อยากได้ประติมากรรมสักชิ้นมาตั้งไว้ในพื้นที่สำนักงาน จึงได้มอบหมายให้ประติมากรที่มีชื่อว่าเจมส์ซาบอนเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา ซึ่งนายเจมส์ซาบอนก็ได้ไปศึกษาวิธีการสร้างรหัสลับจากอดีตหัวหน้าหน่วยถอดรหัสลับของ CIA จนได้ออกมาเป็นประติมากรรมคริปโตสที่มีตัวอักษรที่เป็นรหัสลับอยู่ 869 ตัว ซึ่งมันถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักและนับตั้งแต่เอามันไปติดตั้งในเดือนพฤศจิกายนปี 1990 มันก็เป็นที่สนใจของผู้คนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นนักถอดรหัสทั่วไป หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ถอดรหัสของ CIA แต่ไม่ว่าจะพยายามถอดรหัสมากแค่ไหน ก็ยังไม่มีใครสามารถไขปริศนาของมันได้ จนกระทั่งในปี 1999 นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่าเจมส์กิโลกีก็สามารถไขรหัสลับที่ว่านี้ได้สำเร็จ แต่เป็นเพียงแค่ 3 จาก 4 ส่วนเท่านั้น ซึ่งในส่วนสุดท้ายเขาก็ยังถอดรหัสได้ไม่สมบูรณ์ โดยยังมีตัวอักษรใน 97 ตัวที่ยังเป็นปัญหาอยู่ และยังไม่มีใครถอดรหัสในส่วนที่ 4 นี้ได้ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 8 ภาพแกะสลักในห้องโถงชักโบโลฟ ห้องโถงชักโบโรฟแห่งนี้ตั้งอยู่ในประเทศอังกฤษ ข้างในนั้นมีแท่นแกะสลักที่มาจากภาพวาดของศิลปินชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่านิโคลาปูแซง แต่ภาพแกะสลักนี้จะมีการดัดแปลงบางส่วนเพื่อทำเป็นรหัสลับ โดยในภาพแกะสลักนี้เป็นภาพคนเลี้ยงแกะที่ชี้ไปที่หลุมฝังศพ ซึ่งมีภาษาละตินที่แปลเป็นไทยว่าฉันยังอยู่ในอาคาเดีย ส่วนด้านล่างก็มีการจารึกตัวอักษร DOUO SVAVVM โดยนับตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา ก็ยังไม่มีใครสามารถถอดรหัสลับที่ว่านี้ได้ ยังไม่มีใครสามารถหาความหมายที่แท้จริงของมันได้ ซึ่งกล่าวกันว่านอกจากตัวอักษรที่เป็นรหัสลับแล้ว ความแตกต่างระหว่างภาพแกะสลักกับภาพวาดต้นฉบับมันก็เป็นรหัสลับเช่นเดียวกัน ซึ่งทฤษฎีที่กล่าวขานมากที่สุดเกี่ยวกับรหัสลับที่ว่านี้ กล่าวกันว่าผู้ใดที่สามารถไขรหัสลับนี้ได้ คนผู้นั้นก็จะรู้ว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ในตำนานตั้งอยู่ที่ใด อันดับที่ 7 รหัสลับทองคำแท่ง ในปี 1933 ได้มีการออกทองคำแท่งจำนวน 7 แท่งให้แก่นายพลหวังที่อยู่ในเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีน โดยทองคำทั้ง 7 แท่งนี้บนพื้นผิวมีรหัสลับที่เป็นภาษาละติน ซึ่งกล่าวกันว่ามันมีความเกี่ยวพันกับเงินฝากจำนวน 300 ล้านเหรียญสหรัฐที่ฝากเอาไว้ในธนาคาร US Bank ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถไขรหัสลับที่ว่านี้ได้ แต่ที่แน่ๆ ต่อให้มันไม่มีความเกี่ยวพันกับเงิน 300 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่มูลค่าของทองคำแท่งทั้งหมดนั้นก็ยังสูงมากอยู่ดี โดยทองคำแต่ละแท่งนั้นมีน้ำหนักมากถึง 1.8 กิโลกรัม อันดับที่ 6 รหัสลับเชา ในปี 1918 ชายที่มีชื่อว่าจอห์น เอฟ. เบิร์นได้คิดค้นวิธีการเข้ารหัสลับของตัวเองขึ้นมา โดยข้อดีของรหัสลับชุดนี้มันคือรหัสลับที่ไขได้ยาก แต่ทว่าผู้ใช้งานสามารถถอดความได้อย่างง่ายดายด้วยเครื่องมือพิเศษที่มีขนาดเท่ากับกล่องซิก้าเท่านั้น โดยเขาได้นำเสนอระบบการเข้ารหัสลับที่ว่านี้ให้แก่รัฐบาลสหรัฐ โดยหวังว่าพวกเขาจะเอาไปใช้ในกองทัพ แต่ทว่าทางรัฐบาลก็ไม่สนใจ แม้ว่านายจอห์น เอฟ. เบิร์นจะพยายามนำเสนอรหัสลับนี้เป็นเวลานานติดต่อกันถึง 40 ปี แต่ทางรัฐบาลสหรัฐก็ไม่สนใจอยู่ดี จนในท้ายที่สุดเขาก็ประกาศออกมาว่าผู้ใดที่สามารถถอดรหัสลับที่ว่านี้ได้ เขาจะมอบเงินสดให้เป็นรางวัล แต่ทว่าเมื่อเอาเข้าจริง ๆ แล้วก็ไม่มีใครสามารถถอดรหัสลับชุดนี้ได้ จนกระทั่งเขาเสียชีวิตไป จากนั้นในเดือนพฤษภาคมปี 2010 ลูกสะใภ้ของเขาก็ได้มอบเอกสาร และข้อมูลวิธีการเข้ารหัสลับทุกอย่างที่มี ให้แก่พิพิธภัณฑ์การเข้ารหัสลับแห่งชาติที่อยู่ในรัฐแมริแลนด์นั่นจึงทำให้ปริศนาที่มีอายุ 92 ปี ถูกเฉลยคำตอบออกมา อันดับที่ 5 รหัสลับโดลาเบลล่า นี่คือผลงานของกวีและนักแต่งเพลงชาวอังกฤษกับรหัสลับที่มีชื่อว่าโดลาเบลล่า โดยชายผู้นี้นอกจากจะมีความเชี่ยวชาญในการแต่งเพลงแล้ว เขายังหลงใหลในศาสตร์ของการเข้ารหัสลับอีกด้วย นั่นจึงทำให้วันที่ 14 กรกฎาคมของปี 1897 เขาได้ส่งจดหมายฉบับหนึ่งไปให้เพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าโดลาเพนนี โดยเนื้อความในจดหมายก็คือรหัสลับโดลาเบลล่า และนับจากนั้นเป็นต้นมาก็มีนักถอดรหัสมากมายที่พยายามไขปริศนาที่ว่านี้ แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เคยมีใครทำสำเร็จสักคน อันดับที่ 4 รหัสลับบิล ในปี 1820 ชายที่มีชื่อว่าบิลได้ซุกซ่อนเกวียนที่เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่า มันมีทั้งทองคำ เครื่องประดับเงิน และเพชรนิลจินดาต่างๆ มากมาย โดยเขาซ่อนเอาไว้ที่รัฐเวอร์จิเนีย และไม่เคยบอกตำแหน่งที่ตั้งให้ใครรู้ เว้นเพียงแต่ว่าเขาได้เขียนมันลงไปเป็นรหัสลับ แล้วเก็บเอาไว้ในกล่อง จากนั้นก็ทิ้งกล่องดังกล่าวไว้ที่โรงแรม แล้วตัวเขาก็จากรัฐเวอร์จิเนียไป ซึ่งในเวลาต่อมาเจ้าของโรงแรมก็มาพบข้อความเข้ารหัสนี้ แต่เขาก็ไม่สามารถไขปริศนานี้ได้ จากนั้นในปี 1855 ก็มีการนำรหัสลับที่ว่านี้ไปตีพิมพ์ แล้วทำการเผยแพร่ แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดสามารถไขปริศนาที่ว่านี้ได้เช่นเคย และต่อให้ในสมัยนั้นจะมีคนที่อ้างว่าสามารถถอดรหัสที่ว่านี้ได้ แต่เอาเข้าจริง ๆ แล้วก็ไม่ปรากฏหลักฐานใดๆว่ามีคนทำแบบนั้นได้จริง นั่นจึงทำให้รหัสลับบิลที่ว่านี้ยังคงเป็นปริศนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 3 รหัสลับลีเนีย A ในอดีตนั้นมีการค้นพบรหัสลับ 2 ชิ้น ที่มีการตั้งชื่อว่าลีเนีย A และลีเนีย B ซึ่งเป็นรหัสลับของชาวคริสต์โบราณ จากนั้นก็มีทั้งนักโบราณคดี และนักถอดรหัสมากมาย ที่พยายามถอดความหมายของรหัสลับทั้ง 2 ชิ้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ จนเวลาล่วงเลยมาถึงปี 1952 ชายที่มีชื่อว่าไมเคิลเวนทริสก็สามารถถอดความลีเนีย B ได้สำเร็จ และเนื้อหาที่เขาได้มานั้น เขาก็เขียนลงในหนังสือไมซิเดียนกรีก ส่วนการไขรหัสลับของลีเนีย A บอกได้เลยว่ายังไกลความจริงมากๆ เพราะแม้แต่นายไมเคิลเวนทิสก็ไม่เข้าใจเนื้อความเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ยังมีการประเมินเอาไว้ว่าภาษาที่ใช้เขียนในลีเนีย A น่าจะเป็นภาษาโบราณที่ใช้กันในช่วง 1,450 ปีก่อนคริสตกาล อันดับที่ 2 ตำราวอยนิช ตำราวอยนิชคือตำราโบราณจากยุโรปยุคกลางคาดว่าน่าจะถูกเขียนขึ้นมาในช่วงกลางศตวรรษที่ 15 โดยได้มีการค้นพบในปี 1912 โดยภายในตำราเล่มนี้ก็มีทั้งรูปภาพและข้อความที่เป็นปริศนาซึ่งไม่มีผู้ใดสามารถเข้าใจได้แม้ว่าจะมีบางรูปที่ดูออกว่าเป็นรูปอะไรแต่ก็ยังมีอีกหลายๆรูปและหลายๆข้อความที่เราแทบไม่รู้เลยว่ามันหมายถึงอะไรซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีผู้เชี่ยวชาญจากมากมายหลากหลายสาขาพยายามเข้ามาศึกษาเพื่อไขความลับของมันไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆนักภาษาศาสตร์นักคณิตศาสตร์หรือแม้แต่ทาง FBI ก็เคยพยายามถอดรหัสที่ว่านี้ด้วยเหมือนกันแต่ทว่าก็ไม่เคยมีใครถอดรหัสได้สำเร็จแม้แต่คนเดียวจะมีก็เพียงแค่การตีความที่พอจะเป็นไปได้เท่านั้นซึ่งยังไม่สามารถยืนยันได้แบบ 100% ว่ามันถูกต้องหรือไม่อย่างไร อันดับที่ 1 รหัสลับโฟดอส มาถึงรหัสลับจากอียิปต์ยุคโบราณกับแผ่นดินเผาที่มีชื่อว่าโฟดอสที่ถูกค้นพบในปี 1903 ภายในพื้นที่ของเกาะครีตโดยในแผ่นดินเผาที่ว่านี้ก็มีสัญลักษณ์อยู่ทั้งหมด 241 ตัวมีการจัดเรียงที่ซับซ้อนชวนให้ฉงนงงงวยจนแม้แต่นักประวัติศาสตร์และนักอียิปต์วิทยาก็ไม่สามารถตีความสัญลักษณ์ที่ว่านี้ได้สัญลักษณ์เหล่านี้ไม่สามารถไปประกอบให้กลายเป็นข้อความได้จึงทำให้มีข้อสันนิษฐานต่างๆนานาที่อาจจะเป็นไปได้เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นมันอาจจะเป็นรายชื่อทหารมันอาจจะเป็นเครื่องรางเป็นข้อมูลทางดาราศาสตร์หรืออาจจะเป็นบทสวดบูชาเทพเจ้าแต่ถ้าว่าเนื้อความที่แท้จริงนั้นจะเป็นอะไรเราก็คงต้องรอคอยการไขปริศนาต่อไปในอนาคต